เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้ สร้างความรู้ตัวแล้วก็สร้างให้ต่อเนื่อง รู้ ความปกติของใจ รู้การเกิดการดับของใจแล้วหรือยังถ้ายังก็พยายามเริ่มเสียนะ อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งทุกลมหายใจเขาออกเขาเรียกว่าปัจจุบันธรรม อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้ง รู้กาย แล้วก็รู้ใจแล้วก็อบรมใจ แล้วก็สังเกตวิเคราะห์ใจลักษณะของใจที่ปกติเป็นอย่างไร ใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างไร ใจที่คลายจากความยึดมั่นถือมั่นเป็นอย่างไร ทำไมใจถึงหลงมีเรื่องเดียวนี่แหละที่จะต้องศึกษาให้รู้ต้นตอต้นสายปลายเหตุ แล้วก็จะทำความเข้าใจได้ทุกเรื่อง เราพยายามหมั่นสังเกต หมั่นวิเคราะห์ รู้ลักษณะของสติรู้จากการเจริญสติให้ได้ทุกอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย วิเคราะห์ใจของตัวเราส่วนมากเรารู้อยู่เมื่อเขาเกิดแล้ว รู้อยู่เมื่อเขาไปตั้งไกลแล้ว ถ้าไม่หลงไม่เกิดเพียงแค่เกิดทางด้านจิตวิญญาณนั้นเขาก็หลงเขาหลงมาชั้นหนึ่งแล้วคือมาสร้างกายเนื้อเข้ามาปิดกั้นเอาไว้ ส่วนตัววิญญาณนั้นยังเกิดต่อขันธ์ห้าก็ยังมาปรุงแต่งต่อแต่เขาก็ยังอาศัยกายอยู่กลับไปกลับมาอยู่ เราต้องมาเจริญสติเข้าไปวิเคราะห์เข้าไปสังเกต เพียงแค่การเจริญสติพวกเราก็ยังทำไม่ต่อเนื่องยังทำไม่เชื่อมโยงเพราะว่าความเพียรมีไม่เพียงพอ ก็ต้องพยายามสร้างตบะสร้างบารมีมันขัดเกลากิเลสออกจากใจของเรา เรารู้จักวิธีรู้จักแนวทางรู้จัก การดำเนินแล้วอยู่คนเดียวเราก็รู้เราแก้ไขเราปรับปรุงเราขาดตกบกพร่องอะไรเป็นเรื่องของเราทั้งนั้น ชีวิตของเราเราต้องแก้ไขแต่ในภาพรวมเราก็อิงอาศัยกันอยู่ในระดับของรูปธรรมของสมมุติ เราก็มีโอกาส ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนถึงวาระเวลาก็ต้องได้พลัดพรากจากกันอันนี้เป็นกฎของไตรลักษณ์กฎของความเป็นจริงเราพยายามดำเนินขณะที่เรายังมีลมหายใจ ยังมีกำลังอยู่สร้างประโยชน์สร้างอานิสงส์ให้มีให้เกิดสร้างบุญสร้างบารมีให้เต็มเปี่ยม ก่อนที่ นี่ธาตุขันธ์ของเราจะเสื่อมสภาพกลับคืนสู่สภาวะเดิมเรามีกายเนื้อเราก็พยายามรีบตักตวงสร้างคุณงามความดีอยู่ที่กายเนื้อของเราลงลึกลงไปอยู่ที่วิญญาณของเราจนคลายความหลงละกิเลสออกให้มันหมดจดก็ต้องพยายามกัน ไม่ว่าพระว่าโยมว่าชีมีเรื่องเดียวนี้แหละที่จะต้องศึกษาตัวเราแก้ไขตัวเราไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้านที่ไร่ที่นาที่ทำการทำงาน ดูแลใจของเราไม่ให้เกิดกิเลสดูแลใจของเราไม่ให้เกิดความทุกข์ความเครียดอยู่กับสมมุติเคารพสมมุติไม่ยึดติดสมมุติอยู่กับสมมุติอย่างมีความสงบความสุขแต่เวลานี้กำลังสติของเรามีน้อย แทบจะไม่ได้สร้างกันเอาตั้งแต่ปัญญาของสมมุติปัญญาของโลกี มันก็ปิดกั้นตัวเองอยู่อย่างนั้นแหละแต่ก็ยังอาจจะถูกอยู่ระดับของสมมุติเท่านั้นเองแต่ในหลักธรรมแล้วยังหลงอยู่ ถ้าเราไม่ได้เจริญสติให้ต่อเนื่อง เราก็ว่าเรามีสติมีปัญญา แต่ใจของเรายังไม่ได้คลายออก จากขันธ์ห้า เราก็ว่าเราไม่หลงถ้าคลายออกเมื่อไหร่เราถึงจะรู้ว่าเราหลงตามดูได้เมื่อไหร่ทำความเข้าใจได้เมื่อไหร่เราค่อยละอีก มันมีเยอะ อยู่ในกายเนื้อของเรานี่มีเยอะ เราต้องศึกษาให้ละเอียด ถ้าขาดการศึกษาขาดการทำความเพียรเราก็ยากที่จะเข้าใจก็ต้องพยายามกันหลวงพ่อก็พูดตั้งแต่ของเก่าเรื่องเก่านี่แหละไม่เอาเรื่องไหนหรอก เอาตั้งแต่เรื่องเก่าสาวเข้าไปหาต้นเหตุให้เจอเสียก่อน ถ้ารู้ต้นเหตุแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะรู้ตามมาอีกเยอะมากมายเราค่อยละ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจเข้าออกให้ชัดเจนกันนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปศึกษาทำความเข้าใจต่อกันเอา